สวัสดีครับเพื่อนๆมาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหน
ที่ค่ะ
วีว่าฟอเรส
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลย
ค่ะ
Let's go.
แล้วก็
แค่ดูเต่าเห็นเต่าไหม
ทำมันหลับ
เต่ากินอาหารอยู่ดูใกล้ๆดิเห็นปะ โอ้ให้อาหารไหมลูก ให้อาหารไหมครับ ไป เท่าไหร่ครับ
แก้วละ30ค่ะ
แก้วละ30เดี๋ยวเราให้อาหาร แพะก่อน ไป กาบอนป้าเอา นั่น นั่น
ถ้าให้เขา
พ่อป้อนตัวใหญ่ให้ดูนี่
ไอตัวเล็กไม่ได้กินเลยตัวสีน้ำตาล
มาเดี๋ยวพ่อจะป้อนตัวเล็กให้หนูเอาปะดูนะพ่อจะดูนะพ่อป้อนตัวเล็กนะ นี่ก็ยังป้อนตัวเล็กให้พ่อเร็วมาเร็ว มาเร็ว นั่งลงนั่งลง
ว่าตัวใหญ่มา
หนูนั่งลงสิหนูนั่งลง นั่งลงแล้วขยับเข้าไปใกล้ อึบ อึบเอาโยนเข้าไปโยนเข้าไป โยนไปเหมือนเดิมเออ เฮ้ยป้อนเร็วรีบป้อนเร็วรีบป้อนเร็ว เออ ได้แล้ว ป้อนได้แล้ว นี่เขาเรียกตัวอะไรนะ เมียแคทนี่เขามาแล้วลูกเขามาหาเราแล้วนี่มานี่มานี่นะ นี่นี่นี่เขามาแล้วเขามาแล้วจะดูนะเดี๋ยวพ่อจะให้ก่อนเป็นตัวอย่างนะ
น่ารักอ่ะ
นี่นะนี่นะดูว่าตัวอย่างนะนี่เขาหยิบกินเอง ไว้หนีไว้หนีไว้เข้าไป นี่เขาจะแบ่งกันเขาจะ เอาเขาทำตก
น่ารักอ่ะ
เออ เอาพ่อป้อนตัวหลังมั่งนะตัวหลังไม่ได้กินเลย ตัวหลังมั่ง เขาทำตกอีกแล้ว
เขาแย่งกัน
<laughs> เขาแย่งกัน นั่นแหละค่ะแย่เข้าไปในกรงเลยเดี๋ยวเขาจัดการเองเขา เออเอาใหม่ นั่นแหละหนูทำได้แล้วเห็นเปล่า น้องน่ารักมากเลย ตัวอะไรรู้เปล่า นกยูงนี่เขาเรียกว่านกยูงลูก ก็เอามาดูแพะเร็ว แพะน่ารักปะ น่ารักไหมลูก เราไม่ได้มีอาหารให้เขาอ่ะเขาไม่รู้เขากินอะไร
ไม่มีค่ะ
นู่นข้างในเต็มเลยดูข้างในนู่นดูข้างในมีอีกป่ะเห็นป่ะ
นั้นเขาไป เขามีอาหารเอง
เขามีอาหารเองใช่ไหม
อยากถ่ายรูปอะ
มาถ่ายรูป ได้เลยค่ะ เราไปดูข้างในกันต่อว่ามีอะไรอีกเนาะ เฮ้ยท่านเจอเลยนะ
ตัวอะไรอะ นกกระจอกเทศ
ไปเดี๋ยวเราไปดูอยู่ตรงไหนไปดูไปเร็ว
นั่นไง มัน
ไป โอ้
นี่ตัวนี้ก็อ้วนเหมือนกันนะ
ไปดูนกกระจอกเทศเขากินอะไรไม่รู้น่ะ
ใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
เหรอ
เมื่อกี้หนูเห็น
มีตั้ง3 ตัว 4 ตัวลูก เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยเนาะตัวจริงอะเนาะ อันนี้มีอะไรอะ
พ่อ นี่งู
ที่อันนี้ไอ้แมลงมุมลูกแมงมุม
พ่อหนูจะงู
นี่งู
นี่งูอีกแล้ว
อันนี้งูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพ่อไม่รู้จักเลย มีหลายตัวเลย ด้วย นี่ดูดิน้องน่ารักไหมลูก ดูดิดูดิเฮ้ยตัวนี้นอนแช่น้ำนี่นี่นี่ตัวบนนอนแช่น้ำ เฮ้ย
ตลกมาก
เขาร้อนนะสิเขาเลยนอนแช่น้ำอ่ะดูดิ มีหลายตัวเลยดูตัวนี้ดิ โอ้ตัวจะไปไหนเนี่ย ไปไหนพูดสิ ไปพายเรือเป็ดไปเร็ว เดี๋ยวเลี้ยวยังไง เลี้ยวไม่ต้องปั่นเดี๋ยวพ่อดูก่อน อ๋อเลี้ยวแล้ว เฮ้ย ชอบไหมครับลูก หนูให้อาหารปลาที่เนี่ย เอาอาหารปลามาด้วยเนี่ย เฮ้ยนู่นปลามาแล้วเห็นเปล่า เห็นไหมมีปลาไหม เยอะไหมคะ สวยไหมลูกปลา โอเคเลย พยาไหวแน่นะซิปไลน์อ่ะ ไปโอเคงั้นขึ้นไป พี่นะหนูต้องไปถึงนู่นเลยนะ ฝั่งนู้นเลยนะไหวใช่ไหม โอเคมาเตรียมตัวเดี๋ยวรอพี่เขามาใส่อุปกรณ์ให้ พร้อมยัง สู้ๆ ไป
ถ้าพี่บอกให้โดดหนูค่อยโดดนะคะ
พร้อมไหมครับ สู้ๆ ไม่กลัวเนาะ จับตรงนี้ไว้นะจับไว้ โอเค
พี่หนึ่ง
พร้อมนะคะพร้อมไหม
พร้อมไหม ไปนะ
ไปสู้ไป โอ้โห ครับ มาแล้วบ๊ายบาย โอ้โห เป็นไงมั่ง ชอบไหมกอย่า <laughs> สนุกไหม อย่างนี้เลยไหม เยี่ยมเยี่ยมก่อนเร็ว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเราไปให้อาหาร กวางกันต่อเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูต่อข้างในมีอะไรอีกเนาะไป เดินไปล้มๆเดินไปอีกเดินไปอีก นั่นน่ะเห็นป่ะเขามารอเราแล้วไป เข้าไปป้อน
อยากให้ตัวเล็ก
ได้เลย ป้อนตัวใหญ่ด้วยก็ย่าตัวใหญ่ตัวใหญ่เขาก็อยากกินน่ะ เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่อยากกินเหมือนกัน แบ่งตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้เสียง
แบ่งกันหลายตัวสิลูกแบ่งกันหลายตัว
มันแย่งกันน่ะ
มันแย่งกันให้ตัวนี้ให้ตัวนี้บ้าง
เมื่อกี้ให้ไปแล้วตัวเนี้ย
มาตัวนี้เดินมาตัวนี้เลย อีกตัวอื่นแบ่งตัวอื่น นั่นแหละ
ตัวนี้
พ่อให้ตัวนี้บ้าง ตัวนี้ไม่ได้กินเลยนี่ตัวนี้ก็ไม่ได้กินในตัวริมเนี่ย อ้าวนี่
พ่อออกไปให้ตัวนั้น
ตัวนั้นเหรอตัวนั้นกินน้ำอยู่ เอามือออกมา หมดยัง หมดยังคะ
ยังไม่หมด
ตัวเล็กตัวเล็กให้ตัวเล็ก <laughs> ชอบไหม หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไป บ้าน่ะ เห็นป่ะเต่าหลับ
ตัวเล็กมันเดินอ่ะ
ตัวเล็กมันจะหาที่นอนนะสิลูก ป่ะเขาไม่ให้เราเข้าเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเนาะ กล้าแล้วเขาให้ขี่หรือเปล่า
ไม่รู้ เขาไม่ได้ให้ขี่
ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาให้ขี่หรือเปล่า ผมมีหลายตัวดูข้างในอ่ะเห็นไหม จับเขาไหม
ฮะ
จับดูเขาให้จับไหม
ให้จับไหมคะ
จับไหม นี่จับได้
มาขอจับหน่อยได้ไหม
จับหน่อยจับหน้าเขานี้ จับ
โอ้ยไม่
<laughs> ไปให้อาหารหมาหรือให้อาหารแพะ <laughs> ให้อาหารแพะเนาะ ไปลุย มาเร็ว นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงนี่ นั่นไปถูก
พ่อตัวเล็ก พ่อตัวเล็ก
ถ้าให้ทุกตัวให้หลายๆตัวลูกแบ่งกันทุกตัวเลยนี่ตัวบนลูกเห็นนะข้างบนนี่ข้างบนเข้ามาแล้ว มาทางนี้มั่งมาทางนี้มั่ง ให้เขามาแล้วแต่พ่อขอให้ตัวเล็กตัวนี้ตัวนึง นี่ตัวเล็ก อ้าม
ให้ไปกินสองอันเลย
ให้สองอันเลยเหรอ แต่ตัวอื่นนี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก เห็นตัวเล็กไหม เห็นตัวเล็กอะ นี่ตัวเล็กตัวนี้ลูกให้ยัง หมดยัง อ่ะอีกตัวสุดท้ายหมดแล้วไป ถ้วยไปคืนพี่เขา กระต่ายอยู่ไหน
บ๊ายบาย
เขาอิ่มกันยังไม่รู้นะอิ่มกันหมดแล้วมั้งไปดูสินี่ตัวนี้ดิ ตัวนี้กินอะไรอยู่เนี่ยตัวนี้กินอะไรอยู่หมบหมบหมบนะ อยากให้ปากเขาสิ เนี่ยตัวเนี้ยนั่นแหละ นู่นตัวนู้นเข้ามาแล้วนะเร็วไปเรียกเข้ามาเร็ว ลุกดิลุกดิลุกมาเร็ว ให้มุดเลยให้มุดเข้าไปอยู่ข้างในเลยมานี่เร็วมานี่เร็ว
จะโยน
เดี๋ยวก่อนนี่ตัวนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วริมแล้ว นี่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 
เขามากินน้ำ
นี่เขากินแล้วเห็นเปล่า
เอาขยะมาหน่อย เอามา
เดี๋ยวเขากินทีละอันทีลูก
พ่อจะโยน
นี่นะเขาใช้ตัวนั้นกิน
พ่อจะโยน เขาจับเลยได้ไหม
น่ะ จับได้จับถึงหรือเปล่าอ่ะ
น่ารัก
นี่ไงตัวนี้มานี่แล้ว
มันจะเป็นมดลูก
เตะ
กินไหมจ๊ะ
กินนี่ เราป้อนเขาไม่ถึงอ่ะเขาไม่ยอมมาหาเรา เราโยนให้เขากินก็ได้ ตัวอื่นมาเขากินกันช้าดูเขากินช้าเห็นป่ะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ แล้วชอบกระต่ายไหม เหรอ
มานี่
หายตรงไหน หมดยังเขากินหมดยัง เอ้ยตัวไหนให้เอ้ยโยนเข้าไป เอาเลยไปนู่นเลยแล้วใครจะกินได้อ่ะ <laughs> โอเคอ่ะ
แต่ก็ย่ายอมไม่ให้ตัวอื่น ก็ย่าจะยอมไม่ให้ตัวอื่น
เอาไปทิ้งแล้วมาล้างมือค่ะ นี่ล้างมือตรงนี้
วันนี้จะให้อาหารหลายอย่างเลย
สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
งั้นเราลาเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกอหญ้าด้วยนะคะ
บ๊ายบาย